อ่านะ
อ๋อ
เดินมาก็อยากว้าวแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
บรรณทัศน์กะลีซอครับชื่อเล่นชื่ออับดุลบาลีเรียกสั้นๆว่าบาลีก็ได้ครับ
เรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
ป สามครับ
ป สาม วิชาที่ชอบ
คณิตศาสตร์ครับ
อุ้ยตายไม่ไม่เข้าใจคนที่ชอบเลขเลยค่ะ
คุณหมอไม่ชอบเลขใช่ไหม
อย่าใช้ว่าชอบหรือไม่ชอบรังเกียจค่ะ
บาลีลูก
นี่
ครับ
ทำไมถึงชอบเลข
ผมเรียนแล้วผมชอบ
อืม รู้สึกยังไงเวลาเรียนวิชาเลขลูก
สนุกครับ
ถ้ากรรมการถามเกี่ยวกับเลขได้หมดเลย สองคูณสามได้เท่ากับ
หก
ห้าห้าเก่งไหม
โอ้
อะไรจะมาโชว์อะไรกันแบบ
พี่พี่เนี่ยพี่
สี่
นี้
ตุ๊กครับ
ฮะ
พี่ตุ๊ก
อะไร อะไร
ด้วยความเคารพครับพี่
เออยังไงครับ
พี่จะมาเอ่อคือ
ผมผมเชียร์น้องผม
อัจฉริยะตัวน้อยของเราคือจะมาสองคูณสามเท่ากับหกทุกคนปรบมือคิดว้าวอย่างนี้เหรอฮะ
เอ่อวันนี้จะมาแสดงความสามารถเกี่ยวกับ
คิดเลขเร็วครับ
โอ้ย
คิดเลขเร็ว
อ่า
บาลี
อ่า
ครับ
พี่อยากจะบอกว่า ถ้าจะมาคณิตศาสตร์กองกองกังแก่งเนี่ย
ไม่ใช่กล่องกล่องแกงแกงครับ
เออ เด็ก เด็กมัน ต่อปากต่อคำ
อ่า
ดีนักแล
แต่ว่าก่อนที่จะมาโชว์ความสามารถครูอยากรู้ว่าหนูมีความฝันอะไรอยาก
เออ
เอากลับบ้านไป
หุ่นยนต์บับเบิ้ลบี
บับเบิ้ลบี
บับเบิ้ลบี
รู้จักไหมครับรู้จักไหม
ทรานฟอร์เมอร์ถูกไหม
อ่าใช่ใช่
ใช่ครับ
บับเบิ้ลบีคือสีเหลือง
ใช่ครับ
อ่า
เฮ้ยมันใจเดียวกันเว้ยแบบนี้ ใช่อ่ะ ข้าคือออปติมัส
อืม เอาเอาตัวนี้กลับไหมลูก
ตัวนี้อ้วนเกินไปครับผมไม่เอา
มันหลายทีแล้วนะหลายทีแล้วนะ หลายทีแล้ว
น้องยังเด็กน้องยังเด็กน้องยังเด็ก
เออ อย่าไปเรียกว่าพี่อ้วน
อ่า
เขาเรียกว่าจำมั่มระยะสุดท้าย
โอเคเข้าใจไหม
และจะหายแล้วใช่ปะ
เออ มาลีหนูไปเซากรรมการไม่กลัวเจอโจทย์ยากเหรอลูก
ไม่กลัวครับ
เดี๋ยววันนี้นะพี่โก้จะตั้งโจทย์พอพี่ตั้งโจทย์ไปบาลีจะแบบ อย่างนี้เลย
คอยดูเถอะตอบแล้วหัวเครื่องคิดเลขอีก
เป็นไงน้องผม ว้าวยังติดว้าวยัง
ยังไม่ว้าว
อ่า
ยังไม่ว้าวนะ
ยังไม่ว้าว
อ่า
มา
ดิฉันอยากทดลองละมา
ผมผมขอเริ่มจากบวกเลขสองหลักกี่ชุดลูกได้แปดชุดไหม
สอง ห้าชุดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
จำนวนแปดชุดได้ไหม
ไม่ได้ถึงแปดหรอกห้าก็เวียนหัวตึบ
สิบ
อ๋อ
แล้ว
ชุด
ลองดูฮะ
เอาสิบชุดเลย
สิบชุดเลย
สิบชุด
บาลี
สิบชุดเลย
มันจะหยามพี่ไปแล้วเราอะ
โอ้
หลายครั้งแล้ว
โอ้โห น้องน้องยังเด็กน้องยังเด็ก
คือ
น้องเขามั่นใจในตัวเอง
อ่ะ
มา
เอาสิบชุดนะ
สิบชุดนะครับ
ค่ะมา
กดเลยครับ
พร้อมนะ เก้าสิบหก บวก ห้าสิบหก บวกสามสิบเอ็ด บวกแปดสิบสองบวกสี่สิบสองบวก หกสิบเจ็ดบวก สามสิบห้าบวกหกสิบสามเท่ากับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
สี่ร้อยเจ็ดสิบสองครับ โอ้โห
ทุกคนหยุดนะฮะ
ครับ
มันเหมือนเล่นมายากลปุ๊บยังไม่ถึงสองวิตอบแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ใช่คน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
นี่ว่าน้องมันต้องเตรียมไว้ก็
เดี๋ยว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 
ปุ๊บยังไม่ทันยัง
เขาไม่เขาไม่ถูกกันนะ
อะไรนะไม่ไม่เตรียมแน่นอนเพราะว่าหนูเนี่ยมือไปพลาดก็โดนอะไรหนูเครื่องเรียกบวกผิดเว้ย
อีป้า
ไม่ ไม่ได้เสีย
นี่ของดิฉันกดตรงเป๊ะเลย
เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวนะ
ถูกต้องนะครับ
สุดยอดลูก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้ให้เราต้องทำงานเป็นทีม
อ่า
เราสามคนนี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็เยอะ
อ่า
เดี๋ยวจะเอาให้เด็กสะอื้นกลับไปหาพ่อหาแม่
อ่า
เออ
จะจะทำยังไงจะทำยังไงฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวครูเงาะคอยเป็นคนกดนะครับพี่หอยเป็นคนบอกแล้วหนูจะ
เอาค่ะ
อ่า
นับจำนวนหนึ่งสองสามอย่างนี้เลย
อ่า อ่าโอเคโอเค
อ๋อ
แล้วพอหนูพูดคำว่าเท่ากับพี่ไม่ต้องพูดละ
อ่า
เออ
เราทำงานเป็นทีมเด็กจะอึ้ง
ได้
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
การบวกตัวเลขสองหลักพร้อมนะครับ
อ่ะ
อ่ะพร้อมบวก
กรรมการครับ โจทย์ มาครับ
เจ็ดแปด
หนึ่ง
เก้าหก
สอง
สามห้า
สาม
หกสี่ห้าสอง
สี่ ห้า
หนึ่งสามเก้าหก
หก เจ็ด
แปดเจ็ด
แปด
ห้าสี่
เก้า
หกเจ็ด
สิบคำตอบครับ
หกสี่สอง
หกสี่สอง
ผมขอมีมีบวกมีลบได้ไหมลูกมีบวกมีลบได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะมา
ประเด็นคือฉันจะกดทันไหมเนี่ย
ผมพูดแรกคุณบอกบวก
แต่ว่าไม่ไอเราอะทำงานเป็นทีมได้
เออ
นะกดเล็บ
เมื่อกี้
ได้
นิ้วจะหงิกอยู่แล้วเนี่ยเร็วเหลือเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมช่วยกดด้วยจะได้ยืนยัน
อ่าโอเคโอเค
อ่าโอเค
อ่ะพร้อมนะครับ
พร้อมนะ
คุณคุณกดบวกคุณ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 พูดเรื่องไหนบวกนี่เด็กลนเลย
อ้าว
เด็กเด็กเด็กเก่งจนผู้ใหญ่ลนเลยอ่ะ
พี่ พี่พี่ ออกทีวีอยู่นะตอนเนี้ย
โอ้โคตร
มันมั่นใจหน่อย
โคตรเก่งเลย
เอาป่ะ
คุณบอกบวกหรือลบผมบอกเป็นตัวเลขดีไหม
ไม่ใช่หนูเป็นคนนับไง
โอ้ได้
หนูนับให้พี่ไง
ที่พูดพูดบวกพูดลบได้
ได้
อ่ะผมบอกบวกให้อ่ะผมบอกบวกลบให้
เอามา
อ่ะโอเค
อ่ะผมบอกพี่พี่โกนับจำนวนอ่ะโอเค
เอามา
ได้ครับ
เริ่มครับ
พร้อม
ห้าสาม
บวก
หกเจ็ด
บวก
สี่ห้า
ลบ
เก้าแปด
ลบ
หนึ่งสาม
บวก
หกหนึ่ง
เฮ้ยหลุดไปแล้ว
บวก
เจ็ดเก้า
หลุดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้
มันคนไม่ได้อะมันคนไม่ได้อะกับผู้ชายกูจะฆ่าเหรอครับคุณผู้ชม
เอางี้เอางี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไปเอาไป
พี่ตุ๊กครับเดี๋ยวพี่ตุ๊กช่วยกดด้วย
ครับ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวหนูบอกบวกลบเอง
อ่า
อ่าโอเคโอ
โอเค
โอเค
เคอ่าพร้อมครับมา
พร้อมเริ่มครับเก้าแปด
บวก
เจ็ดหก
ลบ
เก้าแปด
บวก
หนึ่งสี่
ลบ
ห้าสองเดี๋ยวไอ้คนขานอยู่ไหนเลขเท่าไหร่แล้วคนขาน
บวก
คุณส้ม คุณส้มต้องบอกเลยว่าหนึ่งแล้วสองแล้วสามแล้วสี่แล้ว
ไม่ทัน
กดไม่ทันเห็นไหม
เอาไว้
ไม่ทันคนไม่ทัน
ก็บอกให้เร็วเอาช้ากว่านั้นหน่อย
นี่
คนไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช้ากว่านั้นหน่อย
เดี๋ยว คุณผู้ชมทางบ้านคะใครมีเครื่องคิดเลขใกล้มือลองค่ะ
เอามาเอามาด้วยกันมา
ลองกด
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
แล้วนับจำนวนนะเริ่ม
อ่า
แล้วครับ
หกห้าบวกแปดเก้าลบสี่หกบวกห้าสี่ลบเจ็ดแปดบวกเก้าแปดลบห้าสามบวกเจ็ดสองลบ เจ็ดหกบวกห้าแปด
พอเท่ากับ
ร้อยแปดสิบสาม
ร้อยแปดสิบสามถูกต้องค่ะ
เอาคราวนี้เอากี่หลัก
เอากี่หลักลูก
สามหลักก็ได้ครับ
สามหลักเอาแบบคูณหรือบวก
สามหลักเอากี่จำนวนเอากี่จำนวน
เอาเอาบวกครับเอาแค่ห้าห้าห้าชุดก็พอ
สามหลักเนี่ยสี่ชุดก็หงายท้องแล้วจะมาเอาห้าชุด
อืมก็ต้องมาดูกัน
เอากี่ชุด
ถ้าพร้อมแล้ว
สามหลักห้าชุด
สามหลักห้าชุดนะครับพร้อมเลขมาครับ
เจ็ดหกเก้า
หนึ่ง
บวก
ไปอีก
เร็วหน่อยพี่
อีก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 เร็ว
สี่หกแปดสอง
เร็วครับไปครับ
บวกเก้าหกสอง
สามไปอีก
บวก สี่ห้าหก
สี่ไปอีก
ไปครับ
บวก ห้าเจ็ดแปด
คำตอบ
สามสองสามสาม
สามสองสามสาม
ว้าย
เป็นไงฮ่าฮ่า
บาลีครับ พี่รู้สึกว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในตัวเรา นะพี่ขอ หลัก สี่ตัวได้ไหม
ยังไม่ได้เรียนครับ
ยังไม่ได้เรียนอ่าต้องลองต้องลอง
อ๋อ
สี่ตัวคือหลักพันนะ
หลักพัน
พี่เอาแค่เอาแค่ง่ายสามชุดพอ สี่หลักสามชุดนะลูก
อ่า
ครับ
อ่า
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว หนึ่งห้าเก้าแปดบวก หนึ่งสองเจ็ด สองบวก หนึ่งเก้าเก้าแปด เท่ากับ
สี่แปดหกแปด
สี่แปด บลี โตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ครับ
เออ
ฟังแล้วชื่นใจอ่ะฟังแล้วชื่นใจ
ถูกทางถูกทาง
สุดยอดมากสิ่งที่หนูทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่ผ่านการฝึกฝนแน่นอน
ใช่
ถ้าหนูเอาไอ้สิ่งเนี้ยไปประยุกต์ไปทำอะไรต่างๆในชีวิตของหนูหนูก็จะทำมันได้ดีแล้วถ้าวันหนึ่งหนูเป็นครูหนูก็จะเป็นครูที่เด็กๆอยากที่จะมาเรียนด้วย
อนาคตไม่แน่นะครับเราอาจจะมีครูสอนคณิตศาสตร์ ที่เป็นแบบว่าตัวตัวตัวต้นๆของประเทศเหมือนครูลิลลี่สอนภาษาไทย ต่อไปไม่แน่ครับ ครูบาลีอาจจะ
ครูลูกกอล์ฟสอนภาษาอังกฤษ
อ่าครูบาลีอาจจะเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ที่เด็กๆอยากเรียนด้วยและที่สำคัญคือพี่เชื่อว่าอนาคตของประเทศไทยเราเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ฝากไว้ที่บาลีด้วยเก่งมากครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับความฝัน บับบี
ผ่าน
บับบีนะลูก
ครับ
สักครู่ นี่ ชอบไหม
ชอบครับ
นี่
ขอบคุณครับ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็น
สอง
สักครู่
โอ้ อุ้ย
ชอบไหมครับ
ชอบครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็น
สองครับ
สองบวกหนึ่งเป็น
สามครับ
สามนะ
นี่แต่คนนี้เขามาถามเลขอะไรตอนนี้เนี่ย แต่บาลีก็ขยันตอบจริงเชียว
บาลีครับวันนี้หนูทำให้พวกเรามีความสุขกับคณิตศาสตร์มากอย่างไม่เคย มีมาก่อน
สนุกมากครับ
ขอบคุณมากนะครับหนูเก่งจริงๆแล้วก็หนูแสดงออกซึ่งความรักอย่างน่าชื่นชมมากอยากให้เด็กทางบ้านแสดงออกแบบนี้บนเวทีซูเปอร์เทนเราตอบรับทุกความสามารถวันนี้หนูเก่งมากน่ารักมากอัจฉริยะพันจิ๋วคณิตศาสตร์ครับน้องบาลี เก่งมากลูกเก่งมากครับเก่งมากครับ อ้าวเชิญครับ
และนี่คือน้องบารี อัจฉริยะพันจิ๋วที่ทำให้ทุกคนสนุกไปกับคณิตศาสตร์